สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คตำนานและก็จี้ Dark นะครับจากการสะสมสติกเกอร์และก็อื่นๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปรับของในแพ็คสติกเกอร์ก่อนนะอ่าแพ็คสติกเกอร์ของผมเนี่ยผมเนี่ยเหมือนจะขาดแค่ อนุบิสสีทองอันนี้นะแค่เดียวนะครับอย่างอื่นผมเนี่ยสะสมครบหมดแล้วนะครับ อ่า ถ้าสะสมอาณาจักรน้ำแข็งครบนะครับจะได้แพ็คตำนานนะแพ็คตำนานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตำนานคารินตำนานพระอภัยมณีตำนานฮันเตอร์พิวตำนานเมเลียว ตำนานผีเสื้อสมุทรตำนานเกรตา ตำนานแบล็กวินเทอร์ตำนานวินเทอร์ตำนานไกอาตำนานฮารยองตำนานกอนตำนานจูนี่นะครับผม รับเลยนะ ฟาบ สะสมเหวลึกแห่งท้องทะเลครบนะครับก็จะได้ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง Dark นะ มีโอกาสที่จะได้นะ Dark จอมโจรหุ่นเลกา Dark หมวกโจมตีไทเทเนียมของคาเมน Dark เพชรสีแดงโลซุปเปอร์ Dark จรวดอวกาศของราชาที่ถูกเนเทศ Dark โดนรปภเบ็ดเสร็จ Dark ราชาที่ถูกเนเทศบอดี้การ์ด Dark อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบตามใจชอบ Dark สวิตพอร์ทัล Dark บอทจับกักขัง Dark โดกปีระเบิด Dark อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า Dark jetpack โล Dark หมีจอมบึ้งนะครับผม อ่ะรับนะครับ อันนี้ล่ะ ไซเบอร์ติกนะไซเบอร์ติกเนี่ย ได้แพ็คตำนานเนาะอ่ะรับนะครับ สองแพ็คนะแพ็คตำนาน แล้วก็ master แห่งการต่อสู้นะก็จะได้ แพ็ค ตัวสุ่มจี้เครื่องราง Dark นะครับรับนะครับ ในแพ็คสติกเกอร์เนี่ยจะได้ตำนานสอง จี้ Dark สองเนาะ อย่างอื่นล่ะ เดี๋ยว ไปรับ จากการ login ก่อนนะเหมือนจะมีแพ็คตำนานอยู่นี่นะครับแพ็คตำนานนะ อ่ะรับไปนะครับฟับแพ็คตำนานนะ มีแพ็คอีโวด้วยอ่ะรับนะครับรับ อะไรอีก มีตัวสุ่มจี้เลย <laughs> จัดไป โอเค แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ อีเวนต์สะสมของนักล่านะครับ เนี่ยถ้าเล่นครบ วันละห้าตาก็จะได้ A บวกมาเนาะแล้วก็สะสมเพื่อมาแลกตำนานนะครับ แล้วก็มีจี้ด้วยเดี๋ยวขอดู จี้ก่อนแล้วกันเนาะ จี้เนี่ยมีโอกาสจะได้นะราชาที่ถูกเนเทศหมัดหุ่นเลกาคาปิบาลากุหลาบต้องสาบระเบิดกระต่ายกราฟฟิตี้หมวกราชาถูกเนเทศ ระเบิดน้ำหุ่นเลกาบานโลป้องกันโลพิทักษ์ราชาถูกเนเทศดงกปี้ราชาถูกเนเทศการ์ดเชิญโฮมปาร์ตี้ โดรนก่อสร้าง วี สอง รองเท้าบับเบิ้ลอุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์นะมา เปิดเลยนะครับ บ้านโล่ป้องกัน โอ้โหจี้นี้ผมมีแล้ว อืม เรามาดูแพ็คตำนานกันบ้างนะ แพ็คตำนานตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับ มีโอกาสจะได้ตำนานหมิงหมิง ตำนานคาเมน ตำนานแบล็คฮอลัส ตำนานฮันเตอร์พิว ตำนานผีเสื้อสมุทร ตำนานเกรต้า ตำนานแบล็กวินเทอร์ ตำนานวินเทอร์ ตำนานไกอา ตำนานฮารายอง ตำนานกอน ตำนานจูนี่ ผมเนี่ยอยากได้ ตำนานหมิงหมิงแล้วกัน <laughs> ไม่เอาไม่ขออะไรมากเลย หรือไม่ก็ ตำนานฮันเตอร์พิวก็ได้ยังไม่มีเลยสองการ์ดนี่ มา ขอลุ้นหน่อยหมิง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 ลูกหมิงหมิงนะปึ๊บ เอาก่อนไปจ้า ไป ทีนี้เราไปเปิด <laughs> สามตำนานที่เหลือนะ ขออนุญาตเลื่อนก่อนนะ ขอเลื่อนก่อน อ่ะมาแล้ว เปิดจี้ก่อนเนาะจี้ที่ดีที่สุดนะ จากการล็อกอินนะครับ อุ้ยโดกปี้ราชาที่ถูกเนเทศโอ้พอได้เลยนะเนี่ย อ่า แพ็กอีโวด้วยอ่ะ แพ็กอีโว <laughs> วีดอิซาเบลสีเลือด ทีนี้ก็จะเหลือตำนานและตำนานกับ dark เนาะ เอาจี dark ก่อนแล้วกันเนาะ จี dark นะครับ จี dark จี dark จี dark เจ็ดแพ็คโล่ โอ้โห อันนี้จากการสะสมสติกเกอร์นะ อะไรเอ่ย อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า โอ้โห จีนี้ยังไม่มี <laughs> แต่ก็แต่ก็ไม่อยากได้ปะอ่ะ จี dark ผ่านไปนะ ต่อไปนะครับ ตำนาน ตำนาน เอาตำนานในการสะสมสติกเกอร์ก่อน มา คาริน เออ คาริน ผมยังไม่มี ขอคารินได้ไหม คารินนะลูก คาริน คาริน เอาจูนี่ไปก่อน อันนี้อ่ะ อันนี้ก็จากการสะสมสติกเกอร์นะ คารินลูก คาริน เอาฮายองไป <laughs> อันนี้จากการ login นะ อะไรเอ่ย ตำนานไกอา โอ้โห ไม่ได้ของดีเลยทุกคน <laughs> มีแต่ตำนานเก่าๆนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่สะสมครบหรืออ่าทำภารกิจครบแล้วนะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย